สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ท่านผู้ชมครับอยู่กับพวกเราครับวันนี้กับรายการเกษตรออนไลน์
บายพิพิธภัณฑ์เกษตร
ซึ่งอยู่กับผมเช่นเคยครับเอกครับผม
แตงกวาจ้า
ครับวันนี้จะเห็นครับท่านผู้ชมผมเอามะนาวมาด้วยนี่คือมะนาวของผ
อันนี้มันคือมะนาวของแต
ม ส่วนนู่นครับท่านผู้ชมไม่ใช่มะนาว
ง อะไรอ่ะ
น้ำเต้า
อ๋อ
<laughs> จะเห็นว่าเราสองคนเนี่ยนะครับถือมะนาวกันมาจริงๆแล้วเจ้ามะนาวของเจ้าแตงเนี่ยก็เราก็จะเห็นทั่วๆไปตามท้องตลาดซึ่งอัน่นี้มันเป็นมะนาวแป้นนะครับท่านผู้ชมที่ส่วนใหญ่แล้วเราเอาไปใส่กับพวกน้ำพริกหรือไปใส่แกงส้มต้มยำแล้วก็แล้วแต่นะแต่ที่น่าสนใจคือตัวนี้ครับท่านผู้ชมมันคือมะนาวอะไรแตง
ใช มะนาว
ยักษ์ครับท่านผู้ชมฮะซึ่งผมสนใจตัวนี้มากฮะและวันนี้ครับผมอยากปลูกเจ้าตัวนี้มากแต่ผมจะยังไม่รู้เลยว่าถ้าจะไปปลูกจากเมล็ดเนี่ยมันน่าจะช้าแตงแต่วันนี้ผมนัดป้าสุไว้แล้ว
ว้า ว อ๋อ อ๋อ พระสุเป็นใครคะ
เป็นคนที่จะมาสอนเรื่องการขยายพันธุ์มะนาวยักษ์นี่แหละ
สอนแบบไหนเอาเม็ดมาไปปลูกเหรอหรือว่ายังไงพี่
อ่า ใช่ อันนี้ยังไม่รู้ต้องไปตามหาป้าสุก่อนถ้างั้นเดี๋ยวแตงกับพี่ต้องไปตามหาป้าสุครับท่านผู้ชมครับถ้าพร้อมแล้วเราไปตามหาป้าสุครับไปครับผม
อ๋อ ไปค่ะไปตามหามะนาวกัน
เอาละครับตอนนี้ฮะท่านผู้ชมตอนนี้เรามาเจอป้าสุแล้วครับป้าสุครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ป้าสุฮะตอนนี้ป้าสุทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ว่าจะขุดหน้าดินไปควบแน่นจ้ะ
เนี่ยแหละที่จะไปสอนผมว่าจะขยายพันธุ์ไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะ
ใช่ใช่
ที่มันจะได้ไวแล้วไปปลูกได้ไวอะนะ
ใช่ ค่ะ
โอเคอ่าเดี๋ยวป้าสุเก็บดินก่อนครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะดินบริเวณนี้คือดินที่อยู่ตามใต้ต้นไม้เนาะป้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอาแล้วทำไมเราไม่ไปใช้ไอ้ดินที่ผสมขี้วงขี้วัวที่ใช้ปลูกผักอะป่ะ
มันใช้ไม่มันใช้ได้อยู่แต่มันมันไม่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 ค่อยได้ไม่ไม่ค่อยออกรากกันแล้วทีนี้มันไม่มีปุ๋ยเราต้องใช้ดินที่มันไม่มีปุ๋ย
อ๋อก็คือพยายามใช้ดินที่ต้นพืชต้นผักมันเอา
ค่ะ ค่ะ ทำมันใช่ใช่
ธาตุอาหารไปใช้แล้วอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ควรใช้ไอ้ดินที่มันมีการผสมพวกขี้วัวเข้าไป
ค่ะ
มันทำให้ออกรากยากแต่มันก็ใช้ได้แต่มันจะนานหรือมันจะออกรากยากใช่ไหม
ค่ะ ใช้ได้อยู่ใช่ ใช่
อ่ะอันนี้เสร็จหรือยังป้า
เสร็จแล้วค่ะ
รีบเหลือเกินวันนี้อยากจะไปทำเหลือเกินเนี่ยตอนนี้
เสร็จแล้วค่ะ
ถ้าพอได้ดินแล้วมันต้องไปหาอะไรอีกป้า
เราต้องเอาใบร่อนก่อนเราต้องเอาใบร่อนแล้วเศษอะไรต่ออะไรออกก่อนแล้วก็
ไปร่อนแล้วกิ่งพันธุ์ อ๋อร่อนให้ดีก่อนแล้วก็ต้องไปหากิ่งพันธุ์อีก
ค่ะ ค่ะ
แล้วกิ่งพันธุ์อยู่ตรงไหนเดี๋ยวป้าจะพาไปตัดใช่ไหม โอเคไปฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไป ทำวิธีการอะไรนะป้าขยายพันธุ์อะไรนะ
ขยายพันธุ์มะนาวค่ะ
แบบควบแน่น
ค่ะควบแน่น
โอเคครับท่านผู้ชมถ้าพร้อมแล้วฮะเราไปกันเลยครับ
ไปเลย
เอาละครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้ฮะเรามาถึงดงมะนาวแล้วโอ้โหดงมะนาวอันนี้คือป้าสุจะพามาหากิ่งพันธุ์ที่เหมาะสมนะไม่ใช่ว่าโอ้โหท่านผู้ชมมาถึงที่นี่เห็นปุ๊บฉันตัดมั่วซั่วตัวเหลงไม่ใช่นะฮะ มันมีวิธีการเลือกอ้าวป้าสุแนะนำมาเลยเลือกยังไงกิ่งพันธุ์ถึงเจ้าที่จะเหมาะไปกับการขยายพันธุ์
ค่ะต้องเลือกกิ่งพันธุ์แบบนี้ค่ะที่สวยๆแล้วก็ให้มันกิ่งตรงตั้งสวยๆ
เน้นเป็นกิ่งตั้งตรงๆอ้าว
ค่ะ แล้วก็ไม่ไม่มีโรคไม่ใบ
สังเกตยังไงอ่ะ
ก็ลองดูใบมันแล้วก็ ว่าใบไม่เป็นใช่
อ๋อใบไม่มีแมลงไม่หงิกไม่งอ
ใช่ใช่ให้ใบสวยแล้วก็ไม่
อ๋อ
อันนี้
ไม่เป็นแองเกอร์
อันนี้เราได้ กี่กิ่งอะคะ ถ้าเราจะเอาไป
ได้สองกิ่งค่ะ
มีกิ่งแบบไหน
นี่นี่นี่กิ่ง
อืมต้องเลือกเอากิ่งสวยๆด้วยนะ
อันนี้กิ่ง
นี่
นะครับ
นึง
แล้วความแก่ความอ่อนอ่ะ
ก็ไม่แก่เกินแล้วก็ไม่อ่อนเกิน
เอา
อ๋อไม่
ค่ะ
อายุประมาณสามสิบหน่อย
ไม่ไม่อ่อนเกินไป
ค่ะ
ไม่แก่เกินไปก็เท่าๆผมอะเนาะ
ๆฮะ
<laughs> อ้าวอ้าวอ้าววัสดุตัดเลยวิธีการตัดครับกรรไกรต้องคมเนาะ
ค่ะ จ้ะ
ปึ๊กอ่าขาดไปเลยความยาวไม่เป็นไรเอาเท่าไหร่วัสดุ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเราไปแต่งกันได้ค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าไปแต่งอีกทีนึงอ่าตัดไปก่อนอ้าวโอเคอ่านี่แหละครับท่านผู้ชมกิ่งพันธุ์ที่เหมาะแล้วเดี๋ยวเราจะไปขยายพันธุ์กันต่อเลยโอเคไปเลยครับเอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราได้กิ่งพันธุ์มาแล้วครับแทนแทนแทนแต่ยังไม่จบฮะมันยังทำเลยไม่ได้ครับเพราะว่าเมื่อกี้เราเพิ่งไปเอาดินมาด้วยเดี๋ยวต้องให้ป้าสุร่อนดินสักนิดนึงก่อนอ่ะป้าสุโชว์ร่อนดินใส่กล้องสักนิดนึงฮะให้ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเอาเลยฮะเอวต้องไปเอวต้องไป
ยอ
นะฮะหยอกป้าสุเล่นเฉยนะครับนะเดี๋ยวจะยอกซะก่อนนะครับ
ทำไมเราต้องร่อนดินด้วยคะ
อ่ะ ทำไมถึงต้องร่อนดินครับป้าสุ
จะร่อนเอาเศษอะไรมันออกให้หมดในละเอียด
อืมไม่อยากให้มีก้อนใหญ่ๆผม
ไม่ได้อยาก
ใช่ใช่มันมีดินก้อนใหญ่
คิดว่าป้าสุจะบอกว่าการร่อนเอวเอ้ยการ
ร่อนดิ
<laughs> การร่อนดินก็เหมือนการร่อนเอวไม่ใช่นะอ้าวโอเคอ้าวหลักความละเอียด
น
แค่นี้พอ
พอแค่นี้ค่ะ
พอแล้วนะ ผมไม่ต้องละเอียดจนถึงขั้นต้องไปทุบให้มันละเอียดยิบขนาดนั้นเอ้าเดี๋ยวโชว์กล้องนิดนึงเอาโชว์กล้องนิดนึงป้าปลื้บนี่นะครับท่านผู้ชมอ่ะมันทำยังไงต่ออ้าวมันแห้งแค่นี้มันยังไงหรือต้องรดน้ำยังไง
ใช่ใช่แค่นี้พอ ต้องเอา ต้องเอาน้ำ ใส่ให้ให้ความชื้นมัน
ปรับขนาดไหนครับเนี่ย
ดู
คุก
ประมาณใช่
คุก
โอ
คุก้ กลายเป็นโอวัลตินไปแล้วอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ฮะกำลังปรับความชื้น
เอาแค่พอชื้น
อ๋อ
อ๋อให้ชื้นชื้น
ใช่ใช่
แค่พอแบบ
อ๋อตอนแรกตอนลงไปตอนแรกครับท่านผู้ชมผมคิดว่ามันจะเละแบบ
ไม่ไม่
ไม่เละนะพอพอป้าสุแกผสมปุ๊บมันก็จะเข้ามาเป็นตัวปรับความชื้นของดินแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวป้าสุจะกำให้ดูอันนี้ความชื้นพอหรือยังป้า
ยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะมันได้แล้วแต่ยังไม่เข้ากันดีเดี๋ยวให้มันเข้ากันดี
ยังยังยังนะ
เรา
อ๋อ
ครับเนี่ยประมาณนี้ความชื้น
เอ้านี่ไงฮะกำเป็นก้อนนี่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 พี่
เสร็จแล้วยังไงต่อคะป้าสุ
ก็ ใส่แก้ว
ใส่แก้วเลย
ใส่แก้ว อุปกรณ์ที่จะต้องใช้ ต้องมีอะไรบ้างก่อนป้าบอกใส่แก้วเดี๋ยวงงนะ เอ้า
เรายกแก้ว
นี่แก้ว
อันนี้คือแก้ว
มานะ
แก้วจริงๆแล้วบอกท่านผู้ชมว่าแก้วอะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นแก้วใสแก้วทึบได้ไหม
ใช่ ได้เหมือนกันแต่มันจะไม่เห็นราก
อ๋อมันต้องมีความชำนาญนิดนึงถ้าใช้แก้วทึบอ่ะนะเราถึงจะรู้ว่าทำวันไหนอะไรยังไงออกรากเมื่อไหร่แต่ถ้าใช้แก้วใสเนี่ยมันเห็นใช่ไหม
ใช่ใช่ ถ้า ใช่เราจะเห็นราก
อ่า จะแก้วใหญ่แก้วเล็กอะไรได้หมดเนาะ
ได้หมดได้หมดจ้ะ
อืมแล้วแต่ก็ดูที่กิ่งถ้ากิ่งใหญ่ใช้แก้วใหญ่หน่อยถูกไหมป้าถ้าเป็นแก้วเล็กก็ใช้กับกิ่งเล็กๆใช่ไหมอ่าถัดมาฮะอันนี้คือ
ใช่ อ่า ยังวงยาง
ยางวงเอาไว้ทำอะไรฮะดีด
เอาไว้รัดแก้ว
<laughs> ป้าไม่ทันแล้วนะอ้าวถัดมาฮะไม้ไม้
มีมาจิ้ม
ไม้จิ้มฟัน
ไม้ ลูกชิ้น
อ๋อไม้เสียบลูกชิ้นได้ยินเป็นไม้จิ้มฟันนะครับ
หรือว่าจะ
อันนี้เอามาทำอะไรเนี่ย
เอามาจิ้มลูกมะนาว
เอามา เอามานี่เอามาจิ้มเอามาเป็นน้ำร่องก่อนที่จะเอากิ่งพันธุ์ปักไป
นำ อ๋อเราไม่นิยมเอากิ่งพันธุ์เสียบลงไปเลยมันไม่โอเคใช่ไหม
จ้ะ ใช่ ใช่มันจะ
อืม ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้ อันนี้คือ
ถุง
เอามา
เอามาครอบแก้ว
ครอบแก้วโอ้
ครอบแก้วแบบไหน
ครอบแก้วครอบแก้ว อ้าวอ้าวโอเคมีตัวอย่างให้ดูนี่มีตัวอย่างให้ดูมีตัวอย่างให้ดูนี่ครอบแบบนี้ครับท่านผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวมันยังไงเดี๋ยวให้ป้าสุเล่าแล้วกันนี้ให้ดูตัวอย่างก่อนว่าครอบแบบนี้นะอ้าวถ้างั้นเริ่มเลย
ใช่ใช่เนี่ยเนี่ย ใช่ใช่
อ้าวดินทรายอ้าวใส่เข้าไป
อันนี้เราจะใส่แบบ
ใส่ทีละนิด
ใช้ทีละสามชั้นอ่ะกดให้ให้แน่นอ่ะ
โอ้โหกดให้แน่นด้วย
จ้ะ
โอ้โหนี่นะที่เขาเรียกว่าควบแน่นใช่ไหมป้า
ใช่
ต้องแน่นเลยเนาะ
จ้ะ
อืมอืมเอาเอา โหยิ่งแน่นยิ่งติดดีเหรอ
ใช่
อืมคือกันมันโยกอะเนาะป้าเนาะถ้าถ้ามันโยกนี่มันจะติดไม่ค่อยดีใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
เอาแล้วป้าบอกว่าสามชั้นนะตอนนี้ป้าใส่ไปสอง
ถ้าเราตะแคงแล้วมันไม่ไม่หกก็ใช้ได้
ไม่หกอืมอันนี้สำหรับกิ่งมะนาวนะต้องแน่นนิดนึงกันมันโยกกันมันขยื่นเนาะ
ขยื่นอะไรคืออะไรคือขยื่น
ขยื่น <laughs> ขยื่น ขยื่น
เสร็จแล้วก็
อ่ะวิธีเจาะเจาะไปสุดแก้วเลยป่ะ
อ่ะยังไม่ได้ตัดนี่ก่อนต้องตัดเก่งก่อนก่อน
เอาแต่งแต่งกิ่งก่อนเอาแต่งกิ่งก่อนใบต้องเอาออกขนาดไหน
เอาออก ที่เท่าที่เราปักถึงอะที่ที่
อ่าอ่าคืออ๋อต้องใช้ตัดเนาะอย่าเด็ดนะแต่ต้องตัดต้องต้องใช้ความคมใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
อ่าอ่าต้องคมนะท่านผู้ชมแผลมันต้องคมนะ อ่ะอ่ะนี่ก็แต่งออกไปเรื่อยๆเนาะเท่าที่เราจะใช้งาน
นี่เราตัดใบออกหน่อยนะเพื่อให้มันคายน้ำ
มันมีเคล็ดลับในการ
อ้าว
เอ้า
หนีบครึ่งใบด้วย
จ้ะ
เป็นเทคนิคเหรอเนี่ย
จ้ะ
โอ้ ลดการคายน้ำเหรอ
ใช่ให้มันคายน้อยลงอะไรเนี่ย
อืมอืมอืม อ๋อตัดปากใบออกหน่อยฮะ
ใช่
เอานี่พอแล้วเหรอครับเนี่ยเมื่อกี้เราตัดมาหน้าตามันเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะแบบนี้นะนี่นี่นี่ดูอันนี้นะแต่งแล้วเนี่ยก็คือแต่งให้มันมีระยะเนี่ยอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมให้มันเหลือเนี่ยสำหรับที่เราจะใช้ในการปักลงไปใช่ไหมป่ะ
ใช่
อ่ะโอเคอ่ะท่านตอนต่อไป
อันนี้เราก็วัดวัดอันนี้ก่อนให้มันลงไปเกลือง
คือไม่ไม่ไม่เสียบลงไปให้สุดเลย
ให้มันลงต่ำไม่
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
อ๋อ
อันนี้เราต้องลงวัดว่าให้จากจากปากขกปากแก้วนะลงไปให้มันเกินครึ่งหน่อย
อ๋อให้มันเกินครึ่งลงไปหน่อยนึงก็คือไม่ไม่ให้มันไปถึงข้างล่าง
ใช่ ใช่ใช่ ไม่ถึงแล้วเราก็
ก็ถ้าถ้าถ้าแก้วแบ่งออกเป็นสามส่วนท่านผู้ชมป้าสุเขาจะเจาะลงไปแค่สองส่วนอ่ะเขาจะเหลือไว้ส่วนหนึ่งอ่ะไม่ให้มันไปชิดข้างล่าง
ค่ะ
อ่ะ
แล้วเราก็เจาะลงไปให้ตรง
ครับแกวัดไปแล้วเรียบร้อยนะโอ้โหต้องใช้แรงมหันต์ในเรื่องการเจาะเนี่ย
มาหันอีกแล้ว
เสร็จแล้วก็
<laughs> อ้าวเสร็จแล้วครวงครวง
ก็หมุนหน่อยนึงถ้าเราดึงขึ้นมา
อ่า ถ้าดึงออกมาเลยมันจะกระพรวดออกมา
ตรงๆแล้วมันมันจะแตก
อืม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 
มันเหมือนป้าเจาะไม่ตรงนะมั้งน่ะ
อืมเอาเอาป้าไม่ว่ากันหรอกนะ
จ้ะ แล้วก็ดึงออก
ป้าคือยอดฝีมือผมคือคนมาดู อ่ะ
แล้วเราก็มาวัดอันนี้ว่าเราเจาะลงไปแค่ไหน
อ่า
จ้ะ แล้วเราก็จับแค่นี้
อ่าอันนี้เพื่อความแม่นยำนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะหาว่าทำไมเรื่องมันเยอะจัง
เนี่ยแล้วเราก็
จริงเพื่อความแม่นยำเพื่อความแม่นยำ
ดันดันลงไปตอน
อ่าอ่า
ที่เราเจาะ เราเจาะไปแค่ไหนแล้วก็ดันไปแค่นั้น
อ่
อ๋อ
จ้า
าปึ๊บ
เออ
จ้า
เพื่อที่จะไม่ให้เกินตำแหน่งที่เราจัดการไว้โอเค
ใช่ใช่ถ้ามันเลยไปก็เดี๋ยวเดี๋ยวกิ่งพันธุ์เขาจะช้ำแล้วจะเกิด รากยาก
อืมคือเรานำไว้แล้วนะ
ใช่ใช่
อ่ะเสร็จตามขั้นตอนนี้แล้วโชว์อีกนิดนึง
อันนี้แล้วก็บีบบีบอันนี้หน่อยนึงตรงนี้จ้ะ
อ่ะ เพื่อความแน่นนี่ครับท่านผู้ชมฮะเป็นแบบนี้ฮะแน่นไม่แน่นไม่รู้แล้วครับเป็นโอริโอเลยแหละโอโอริโออะไรเนี่ยเขาเรียกโอริโออะไรวะ
ไม่ เขาเรียก Dairy Queen พิซซ่า
เอาเอาเอา <laughs> นี่นะแต่ผมไม่เขย่านะฮะกลัวหลุดออกมา
โอ้
<laughs> อ้าว ถัดไปครับป้าสุ
จ้ะ
ยังไงต่อ
แล้วเอาเอาถุงครอบอย่าให้โดนหนามแล้วกันใช่
อย่าให้โดนหนาม คือห้ามรั่วเลยนะ
ใช่
อ่ะเสร็จปุ๊บเอายางวงมาครับอุ้ยไม่ใช่ยางวง
ก็รวบรวบให้รวมกันแล้ว
<laughs> หนังยาง <laughs> หนังยาง
วันนี้พิธีกรเราเป็นอะไรคะ
หนังยางไม่ใช่หนังวง
อันนี้เราก็ถ้าเราไม่ใส่ทีสองวงเราก็ใส่ทีละวงก็ได้แล้วก็แล้วก็แล้วก็ใส่
อ่าอ่าถ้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 าทำไมต้องรัดถึงสองวงล่ะ
สองวงสามวงนั่นแหละมันจะได้อยู่ได้นานถ้าเกิดเรารัดวงเดียวมันขาด
อ๋อให้มันเอาให้มันแน่นใช่ไหมอ่ะ อ๋อ
ค่ะอยู่ไม่ใช่ใช่
อ๋อทำทำเผื่อให้มันอยู่ได้นาน นานโอเค
กว่ารากจะออกเดี๋ยวมันขาดไง
อ่าโอเคเอามาเสร็จหรือยังฮะแค่นี้
ได้อยู่ได้นาน อย่างแล้วเราก็จัดที่ดี
ยัง
อ่าจัดจัดจัด
แล้วค่อยๆดึงดึงถุงขึ้น
อ่า
ให้ให้ยางมันติดขอบเนี่ย
โอเค เห็นไหมจบแล้ว เยี่ยมเลย ถ้าแน่นดีแล้วจะเป็นไงป้ามันต้อง
ค่ะ
จับจับห้อยได้ป่ะ
ได้
นี่ไงท่านผู้ชมนี่คือดีแล้วนะครับแต่แทนแทนกลายเป็นมะนาวลอยฟ้าไม่ใช่นะครับคือถุงแน่นแล้ว
ฮะ
อะไร
ของหนูมีลูกแล้ว
โอ้ได้ลูกแล้ว ไม่น่าใช่แล้ว
เอาเหรอ
อ้าว ป้าอันนี้คือจบแล้ว
ค่ะ
นะครับอันนี้คือเบ็ดเสร็จแล้วเราเอาไปเก็บไว้ที่ไหน
เราไปเก็บไว้ที่ที่แดดไม่ส่องอ่ะที่ที่แดดลำไรอ่ะ
คือไปตั้งในร่มก็ได้หรือจะ
ได้ในร่มก็ได้แต่ต้องต้องมีแดด
มีให้เห็นแสงบ้างอืมอ่ะป้ามีตัวอย่างให้ผมดูสักตัวอย่างไหมที่มันออกรากแล้วอ่ะจะให้ท่านผู้ชมเห็นหน่อย
ใช่ใช่ มีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวค่อยให้ป้าแกะให้ดูท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ป้าเล่าตรงนี้นิดนึงป้าสักกี่วันอ่ะหลังจากวันเนี้ย
อันอาจจะก็นับจากวันนี้ไปก็ประมาณเดือนแล้วเราก็ยกดูว่ารากออกหรือยังอะไร
หนึ่งเดือนนะครับท่านผู้ชมนะหนึ่งเดือนให้ให้ยกสังเกตที่แก้วว่ารากออกหรือยังถ้าออกแล้วทำยังไงครับป้า
ค่ะประมาณหนึ่งเดือน จ้ะ ก็ปล่อยมันไว้ก่อนจนกว่ารากเขาจะแข็งแรงแล้วมีสีเขียว
อ่าป้าเอาตัวอย่างมาให้ดูหน่อย
มีรากที่มีสีเขียวไหมคะป้าสุ
นี่นี่นะคะ
อ่าแกะออกมาเลยครับป้า
อ๋อมันจะออกเหลืองเหลืองเขียว
ใช่ใช่
แกะออกมาเลยครับป้าแกะออกมาดูเลย
เขียว จะให้ดูก่อน
อ่า
นี่รากมันแข็งแรงก็คือมันแบบมันเลื้อยเยอะแล้ว
อ่า แกะแกะออกมาให้ดูแต่แต่ไม่ต้องออกจากแก้วนะเหมือนแกะให้มันดูชัดๆเฉยๆครับเดี๋ยวค่อยค่อยคุมเข้าไปใหม่อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นเลยว่ามันออกรากจริงๆนะไม่ได้โอเวอร์ไม่ได้เอาอะไรมาวาดไว้นะ
แล้วเราต้องเอามันออกจากแก้วไหมอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องเอาออกจากแก้วเดี๋ยวเสียดิเสียไหมป้า
ไม่เสียก็แกะเลยนะค่ะ
ถ้าลองเอาออกให้ดูได้ป้าถ้าถ้าไม่เสียป้าคว่ำมาให้ดูหน่อยอ่านี่ไงชัดเจนไหมนี่ครับท่านผู้ชมนี่เลย
โอ้ นี่
จากโอริโอบิสซาดเมื่อกี้ <laughs> จากที่ทำเสร็จเมื่อกี้ฮะมันออกรากจริงๆป้าสุขออีกทีนึงชัดๆขออีกทีชัดๆไอ้อ่ะนี่นี่อ่ะดูนะครับท่านผู้ชมได้เห็นรากชัดเจนนะอ่ะเก็บกลับก่อนฮะเดี๋ยวเสียหายหลังจากที่ออกรากแบบนี้แล้วครับป้าสุฮะเราทำยังไงต่อ
ต้องเราหลังออกจากหลอกรากใหม่ๆเรายังเพิ่งเอาลงปล่อยไว้ก่อน
วางไว้ก่อนคือเอาออกจากถุงแล้วก็ตั้งตั้งไว้ก่อนสักกี่วันน่ะ
จ้าจะปล่อยไว้ที่เก่า ตั้งไว้ประมาณให้ให้เขารับให้ให้เขาปรับตัวได้อะ
อ๋อปรับตัวกับอากาศภายนอกที่หลังจากออกมาจากถุงแล้ว
จะ ค่ะค่ะ
แล้วเวลาเรา
สักอาทิตย์หนึ่งได้ไหม
ได้
อ่าอ่า
แล้วเวลาเราเอาปรับตัวออกมาจากถุงก็คือเอาออกจากถุงอย่างนี้ได้เลยเหรอป้าสุ
ถ้าเราเราไม่เอาออกจากถุงแล้วก็คือหงายมันไว้อย่างนี้ก่อนก็ได้ให้ให้เขาค่อยๆปรับตัวไป
อ๋อ
แล้วก็พอเขาแข็งแรงเขารับแดดรับอะไรได้แล้วเราก็ค่อย
มีเทคนิคนะครับท่านผู้ชม
ค่อยเอาออก ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ถ้าแห้งก็รดน้ำได้
อืมอ่ะก็คือว่าตอนแรกมันอยู่ในแบบนี้พอมันออกรากแล้วเนี่ยป้าสุให้เห็นรากแล้วเมื่อกี้แกบอกว่าถ้าเกิดมันออกวันแรกๆพอเราออกจากถุงให้เราไว้อย่างนี้ก่อนนะ
ฮะ ใช่ใช่ใช่
ตั้งไว้อย่างนี้สักพักหนึ่งก่อนอย่างนี้สักกี่วันป้าก่อนที่จะออกหมดเลย
ใช่ สักอาทิตย์ก็ได้ให้เขาปรับตัวได้จ้ะ
อ่ะตั้งไว้อย่างนี้สักหนึ่งอาทิตย์เพื่อให้เขาปรับปรับจะปรับปรับสภาพเออปรับ
ปรับ
ปรับสภาพปรับ
ตัวกับ บรรยากาศในปัจจุบันก่อนเสร็จแล้วพอครบอาทิตย์หนึ่งก็เอาออกจากถุงมาเลย
ค่ะ
แล้วก็มาตั้งด้านนอกแบบนี้
ค่ะ
ถ้าแห้งก็สามารถหยอดน้ำลงไปได้ถูกไหมครับป้า
ใช่หยอดรดน้ำได้
แล้วเสร็จแล้วเราปลูกได้เลยไหมคะ
อืม
ต้องรอรอให้ดูดูว่ารากเขาสมควรลงได้หรือว่าถ้ารากมันแข็งแข็งแรงดีแล้วพร้อมที่จะลงดินได้ก็ลงได้เลย
อืมอ่ามา
อ๋อมีตัวอย่างต้นที่
นี่
ตัวอย่างครับเดี๋ยวผมจะยกขึ้นไปขอเคลียร์พื้นที่นิดนึงฮะอ่ะ
โอ้
นี่ทำไว้แล้วอันนี้คือเกิดมาจากกิ่งที่เราปักชำด้วยวิธีการเมื่อกี้เลยถูกไหมครับป้าอันนี้พอจะจำวันได้ไหม
น่าจะ น่าจะห้าหกเดือนได้แล้วเนาะ
ห้าหกเดือน
อืม
หุย ไม่ถือว่าช้านะ
นะ
ต้นเริ่มดูเลยว่าโตขึ้นใหญ่มากนะอันนี้ขนาดป้าเล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าเหมือนกับว่าหนอนมาลงมาล่อมแล้วถูกไหม
โอ้โหหนอนกินใบหมด
นี่นี่รอ
แต่อย่างที่บอกครับอย่างป้าก็ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงอะไรมาฉีดมันอ่ะก็จัดการมันด้วยเทคนิคธรรมชาตินะนะก็ฟื้นฟื้นตัวกันไปแต่ถามว่ากิ่งนี้ต้องถามว่ามันโตดีนะ
เลยแล้ว ใช่ ใช่ โต
ถ้าเทียบกับกิ่งแค่นี้นะครับในวันที่ทำเนี่ยเนี่ยเนี่ยห้าเดือนได้ขนาดนี้ผมว่าถือว่าใช้ได้เลยเร็วกว่าเพาะเมล็ดแน่นอนถูกไหมป้า
เร็วกว่า
เพราะเมล็ดมันจะช้านะครับท่านผู้ชมซึ่งวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ทำให้เราได้การขยายพันธุ์พืชที่ค่อนข้างจะรวดเร็วแล้วก็ทำได้ง่ายดูแลไม่ยากเลยทำเสร็จปุ๊บ เอาไปตั้งแล้วก็รอแค่มันติดรากก็ดูแลแล้วก็เอามาลง
ค่ะ
นะครับวันนี้ฮะเทคนิคดีๆแบบนี้ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณป้าสุก่อนขอบคุณป้าสุครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับและใน อี พี หน้าเราจะพาไปเรียนรู้เรื่องราวของอะไรนั้นนะท่านผู้ชมต้องติดตามเราทั้งสองคนนะครับในรายการเกษตรออนไลน์ by พิพิธภัณฑ์เกษตรครับซึ่งออกอากาศทุกวันอังคารเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ ฉะนั้นวันนี้เราทั้งสามคนเนาะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ